ดงก็มาถึงแล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องสแตมสวัสดีมหาปอนครับ สวัสดีครับคุณครู
ค่ะครูสุนทรค่ะ
ครับผม ครูสุนทรีหรือครูสุนทรครับ
สุนทรีค่ะ สุนทรี
มาครับ สวัสดีน้องลีโอ สวัสดีครับ น้องตาลสวัสดีค่ะ เอ้าคอปเตอร์ใช่ไหม
บอกขั้นเดโพอยู่
เอาบ่สวัสดีครับ น้องซีแกรม สวัสดีครับคุณครูบิกกี้
ขึ้นเวทีเลยฉากหนึ่ง
นี่คุณครูบิกกี้ก็มาถึงแล้วครับครูชินจัง
สวัสดีครับหมอลำลูกหมี
นั่นมาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
สวัสดีครับหมอลำมีครู
โอ้ยเนาะ อย่าแซวอะไรเถอะ
เขินเนาะ
ขอเวลาลดทุนก่อน ครับ
ซื้อบัตรเป็นพี่น้อง ซื้อบัตรกันหรือยังครับ วันนี้สนุกสนานแน่นอนนะครับ อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อ EP ที่ 5 นะครับ บัตร129 บาทเท่านั้นนะครับ
ชื่อว่าอะไรครับ EP 5การละครั้งหนึ่ง
การละครั้งหนึ่งคิดถึงจังเลย
การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว นานนานแสนนานจนจำไม่ได้
คุณครูบิกกี้ก็มาถึงแต่เช้าแล้วนะครับผม
ประพันธ์โดยอาจารย์บิ๊กกี้นะครับ
เพิ่งต่อ
คุณครูบิกกี้นอนได้นอนไหมครับ
นอนค่ะนอนนอนนิดนึงค่ะ
นอนนิดนึง
ไม่กินแล้วยังมีบ่
บ่ละ
FC เป็นห่วงว่าครูเพิ่นนอนบ่นะครับ
FC เป็นห่วงเขาว่า
ครับผม
พูดหลายงานหลาย
เรียนหลายงานหลาย
เรียนหลายงานหลาย
งานเยอะมากทั้งงานรีวิวตัวเองไง
ครับผม
ความเป็นดาวอ่ะเนาะต้องเข้าใจ
เดี๋ยวอีกสักครู่
ถ้าเราจะเป็นศิลปินดังเราก็ทำตัวให้ได้แบบลำใหญ่
เราก็จะเริ่มซ้อมแล้วนะครับ อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับพี่แม่แม่ FC นะครับผมทักข้อความที่เพจนี้เลยนะครับ
มาค่ะฉากหนึ่ง
ฉากหนึ่งครับ
ทักข้อความที่เพจนี้เลยนะครับผมเพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับบัตรราคา129 บาทนะครับสามารถรับชมย้อนหลังได้ตลอดนะครับผม ตอนนี้ศิลปินของเราก็กำลังจะเริ่มซ้อม ละครอย่างเต็มรูปแบบกันแล้วนะครับ อันนี้คือสปอนเซอร์ของ EP 5 นะครับผม สนับสนุนโดย น้ำปลาร้าปรุงสำเร็จ รสแซ่บตาสิริพรนะครับ ผลิตภัณฑ์โซ กอมฟีน่านะครับดรกังนำดานิก นะครับ แล้วก็น้ำมังคุดตาพนาริน ไลฟ์ฟรุต แล้วก็เสื้อสวยๆจากร้านรีซอร์สปอร์ตมุกดาหารนะครับ นี่คือสปอนเซอร์ของ EP 5 สำหรับคอนเสิร์ต สตรีมมิ่งของค่ายโตเกียวมิวสิกของพวกเรานะครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนครับมือนี้กะฮอดแล้วนะครับ มือสันวันดีของเฮามือ live streaming โตเกียวมิวสิก EP ที่ 5 นะครับ ตอนนี้ นักแสดงหรือว่าศิลปินของค่ายเฮากัเข้มข้นอย่างขนาด ในเรื่องการท่องบทบาทก็ดี พี่น้องครับรอบนี้ซุ่มไทยเฮาตั้งใจอีหลีเพื่อที่จะมอบผลงานที่มีคุณภาพ ไว้ฝากแฟนครับแฟนเพลงครับ อย่าลืมนะครับ ซื้อบัตรซื้อตั๋ว ครับเฝ้าซื้อไว้ตั้งแต่เดี๋ยวนี้เลยเพราะว่ามื้อแลงนี่ถ้าเฮาไปซื้อกันมันสิอังละสิอนุมัติบ่ทันเนาะครับถ้าอยากเบิ่งสดก็ซื้อไว้ตั้งแต่ตอนนี้แล้วแอดมินเราก็จะทยอยอนุมัติครับพี่น้องครับฝากแน่เด้อสนับสนุนทีมงานโตเกียวมิวสิกเฮาแน่เด้อครับขอบคุณครับพี่น้องครับ
ซีแกมเชิญชวนพี่ๆแม่ๆซื้อบัตรหน่อยซีแกมลีโอ เอ้า3 2 1
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่เราจะแสดง EP 5 แล้วนะครับ วันนี้พบกับศิลปินมากมายศิลปินรับเชิญมากมายเลยนะครับ
ก็ฝากซื้อบัตรด้วยนะคะ EP 5นะคะ แสดงวันนี้ซ้อมวันนี้ ตอนนี้ด้วย เหนื่อยมากเพราะวันนี้ก็ไปสอบมานะคะ
เหนื่อยมากจ้า
ไม่คุยด้วยแล้วพี่น้ำตาล
อ่ะพี่น้ำตาลฝาก FC ซื้อบัตรนะครับ
สวัสดีค่ะฝากซื้อบัตรด้วยนะคะ วันนี้เราเต็มที่กันมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
อ่ะกดเอาลูก